อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการวิถีรอมฎอนปีเก้าค่ะรายการออกอากาศทุกวันค่ะตลอดทั้งเดือนรอมฎอนตั้งแต่เวลา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สี่นาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้จัดโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันวิลามุนวเราะห์
และผมครับอิรฟาน วะห์มะเราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการครับ ท่านผู้ชมครับ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่า โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย การถือศีลอดได้ถูกกำหนดเหนือสู่เจ้าทั้งหลาย เช่นเดียวกับที่ได้ถูกกำหนดเหนือบรรดาปวงชนก่อนสู่เจ้าทั้งหลาย เพื่อว่าสู่เจ้าทั้งหลายจะได้ยำเกรง สุเราะห์อัลบากอเราะห์ อายะห์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสาม
เอาละค่ะท่านผู้ชมเรามาดูกันว่าวันนี้ทางรายการของเรามีเนื้อหาอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างไปรับชมไฮไลท์พร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับในช่วงแรกครับช่วง Dr.Winai Exclusive วันนี้มีเนื้อหาอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างครับ
ในช่วง Dr.Winai Exclusive นะคะวันนี้อาจารย์วินัยจะมาพูดคุยในเรื่องของนมแม่และการถือศีลอดค่ะและในช่วงที่สองค่ะในช่วงของ Halal Highlight มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมคะพี่ฟัน
ครับวันนี้ครับเจ้าหน้าที่บริการวิทยาศาสตร์จากสำนักงานปัตตานีนะครับจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของนักเรียนในเรื่องของวิทยาศาสตร์ฮาลาลกันครับ
เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับผมดรอนัทเด่นยิ่งโยชน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับวันนี้ผมรับหน้าที่มาเป็นผู้ดำเนินรายการในช่วงของ Dr.Winai Exclusive ครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการให้นมบุตรและการถือศีลอดนะครับและเช่นเคยครับเราอยู่กับ Dr.Winai ดาลันครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ครับผมอาจารย์ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนรอมฎอนนะครับซึ่ง
ครับ
ก็มีคำถามนะครับเกี่ยวเรื่องเกี่ยวข้องกับการที่เรื่องของสตรีนะครับถ้าเกิดเขาเนี่ยมีอยู่ในช่วงของการให้นมบุตรเนี่ยครับเขาสามารถที่จะถือศีลอดได้ไหมหรือว่ามีวิธีการหรือว่าเทคนิคยังไงในเรื่องของการให้นมบุตรในช่วงที่เขาถือศีลอดครับอาจารย์ครับ
ครับครับอืมจริงๆแล้วนั้นเนี่ย อิสลามนี่เราอนุโลม
ครับ
นะฮะ คนที่ ตั้งครรภ์
ครับผม
นะคนที่เดินทางคนที่ให้นมบุตรอะไรทำนองเนี่ยนะครับนะอิสลามก็อนุโลมให้ไม่ต้องถือศีลอดนะแล้วก็ไปถือศีลอดในคราวหลังนะครับชดใช้อิสลามเนี่ยให้ข้อยกเว้นไว้ค่อนข้างมากนะ
ครับ ครับผม อืม
แต่อย่างไรก็ตามนะพวกเราเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาคุณแม่เนี่ย
แต่ ครับไม่อยากถือศีลอด
นะคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ตั้งครรภ์เนี่ย ก็ถือว่าเป็นหน้าที่นะครับในการที่จะดูแลลูก
ครับ
ที่มาถือศีลอดแล้วก็สามี
ครับผม
นะก็จะเจอลักษณะแบบนี้นะทั่วทั่วโลกเลยนะ
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยผมจะตอบคำถามของดอกเตอร์อนัทได้ตรงๆเลย
ครับผม
นะถามว่า อันที่หนึ่งเนี่ย ถือแล้วเป็นอันตรายหรือไม่
ครับผม
นะเพราะคนจะสงสัยในเรื่องนี้มากนะฮะถึงแม้ว่าจะอนุโลมนะครับแต่ว่าถ้าถ้าจะถือล่ะ
อืม เพราะบางคนเขาก็อยากจะถือแบบฉันไหวอะไรอย่างนี้
เขาอยากจะถือ มันก็มีงานวิจัยนะที่อังกฤษนะมีหลาย
ครับผม
paper เลยด้วยซ้ำนะครับ โดยว่าอย่างยิ่งจาก มหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์นะฮะนะแล้วก็ที่โรงพยาบาลที่ในเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยปรากฏว่า
ครับ
มีคนที่อพยพมาเนี่ยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกอาหรับแล้วก็มุสลิมเนี่ยจำนวนมาก
อืม
ตอนเช้าเนี่ยทำอาหารซะโฮรเนี่ยนะครับก็เตรียมอาหารแล้วตัวเองก็
ครับ ให้ให้สามีด้วยให้ลูกด้วยก็
ตัวเองก็ถือศีลอดด้วยใน
ถือศีลอดไปด้วย ทั้งที่ตัวเองยังให้นมบุตรอยู่ใช่ไหมครับ
ในกรณีเนี้ย เพราะฉะนั้นในทางโรงพยาบาลและก็มหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็จะทำใบข้อแนะนำ
ครับ
นะว่าไม่ให้ถือศีลอดแล้วก็บอกไปเลยนะเหมือนอย่างที่ผมบอกอะว่าจริงๆอิสลามได้อนุโลมไม่ให้อะไรทำนองเนี่ยแต่ว่า
อืม ครับ
คนก็ยังไปถือศีลอด
ครับอืม
นะครับก็เลยมีการศึกษาทำการศึกษาทำวิจัยนะมีคนมา
ครับผม
เข้าโครงการเนี่ยนะครับโดยว่าอย่างยิ่งเนี่ย แม่ที่กำลังให้นมบุตรเนี่ยปรากฏว่ามีเป็น เป็นพันเลย
เป็นครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่าหลังจากที่ทำการศึกษาไปแล้วนี่ก็ไม่เป็นอันตราย
ครับผม
นะไม่เป็นอันตรายดูที่น้ำหนักของทารกที่คลอดออกมาเนี่ยก็เป็นปกติ
อืม ครับ ครับผม
นะแม่นี่ไม่ว่าจะขาดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทาเขาก็จะดูแลทารกนะในที่สุดก็ออกมาเป็นปกติ
อืม
นะครับแล้วก็อีกอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของ การ การให้ให้นมเนี่ยนะครับนะสองปี
ครับ อืม
เรื่องนี้เนี่ยกุรอานเนี่ยบอกไว้ชัดเจนเลยนะครับในอัลบะเกาะเราะห์
ครับ
นะฮะใน สุเราะห์ที่สองใน อายะที่สองร้อยสามสิบสามนี่นะครับก็บอกไว้ชัดเจนนะครับว่า
ครับผม
มารดานี่จะให้นม ไปสองปี
ครับ
นะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วก็สามารถให้ต่อเนื่องไปจากนั้นได้ไหม
อืม
กรณีที่กุรอานบอกไว้นี่ก็คือสองปี
ครับ
นะครับ กรณีแบบนี้นะครับ พอเขาไปทำการศึกษาแล้วก็ปรากฏว่าไม่มีอันตราย
ครับผม
ไม่มีอันตรายสำหรับแม่
แม่
นะฮะไม่มีอันตรายสำหรับแม่ นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าผมกำลังจะสนับสนุนให้พวกเรา
อ่านึกออกครับ
ต้องแยกให้ออกนะครับว่างานวิจัยก็
ครับผมอันนี้เป็นข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์อืม
เวลาถามมาเนี่ยก็บอกว่าเวลา ทำการศึกษาและปรากฏว่ามันไม่มีอันตรายแต่เขาก็แนะนำอย่างนี้อันที่จริงเนี่ยในเรื่องของการถือศีลอดเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของการอดอาหารแบบที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า starving
ครับ
ก็คืออดในระยะเวลานานอย่างเช่นเกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่ใช่ขนาด
ไม่ใช่ การอดอาหารในเดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเรียกกันว่า fasting คือการอดอาหารไม่เกินหนึ่งวันอ่ะสิบหกชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการย้ายมื้ออาหาร
ปิ้ง เปลี่ยนเวลา การอาการทานอาหาร
ย้ายมื้ออาหารเท่านั้นเนี่ยนะ เราก็จะทานอาหาร นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองนะครับในวงการแพทย์เนี่ยเขาเลยแนะนำ ว่าถ้าสมมุติว่าเราจะ
อืม
เราถือศีลอดนะแล้วเราก็อยากจะถือ
ครับ
นะพวกเราเนี่ย
เราคิดว่าเราไหวอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
โอ้ อย่างเราเนี่ยนะมุสลิมเนี่ยบางทีบางคนไม่ค่อยเข้าใจนะ
ครับ
เรานี่ นะครับบางทีชีวิตเรานี่รอรอมฎอนนะ
ครับใช่ครับอยู่เพื่อรอรอมฎอน
ใช่ไหม นะเรามีความรู้สึกว่าอยากให้ถึงรอมฎอนเร็วๆนะ
จะได้ถือศีลอดได้กักตัวเลย
แล้วเราจะได้ถือศีลอดนะเรามีความรู้สึกเราอยากให้รอมฎอนเข้ามาพอรอมฎอนพ้นไปเรามีความรู้สึกเศร้าสร้อย
ครับ
นะอะไรในลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้น เมื่อเขาทำการ ศึกษาเนี่ยนะครับแล้วก็พบว่ามันมีคนจำนวนมากในยังถือศีลอดอยู่ แต่เราจะแนะนำเขาอย่างไงนะครับก็อันอันที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของซะโฮร
ครับ
นะก็ดื่มน้ำให้มาก
มาก
นะแล้วก็ซะโฮรนี่ขาดไม่ได้นะแบบที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแนะนำอ่ะให้ใกล้เวลาที่
ที่จะหมดเวลารับประทาน
ใช่ใช่ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้อง ใช้เวลา ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับในการที่จะรับประทานอาหารนะครับแล้วก็แล้วก็เริ่มถือศีลอดนะฮะในระหว่างการถือศีลอดแล้วก็ปฏิบัติอะไรต่ออะไรเนี่ยแต่อย่าทำงานหนักเกินไป
ครับ ครับ ครับผม
ในเรื่องของการละศีลอด นะในอิฟตาร์เนี่ยเราก็ต้อง ดื่มน้ำให้มากนะครับแล้วก็อินทผลัมเนี่ยนะซึ่งจะมีน้ำตาลและมีไอ้พวกโพแทสเซียมเนี่ยค่อนข้างสูงก็จะทำให้เรารู้สึก
ครับให้มาก พลัม อืม
สดชื่น เพราะฉะนั้นเรื่องของอินทผลัมเนี่ยไว้ไว้วันหลังไปคุยกันอีกทีนึง
ครับ ได้ครับ
นะ ตรงนี้เป็นข้อแนะนำแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขาแนะนำนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อังกฤษเนี่ยก็คือว่า โดยปกติเนี่ยเราไม่ค่อยแนะนำให้คนทานอาหารก่อนนอน
ครับ
แต่นี่เขาบอกว่า
ถ้าเกิดคนท้องคนที่ให้นมบุตร
ให้ทานได้ถ้าสมมติว่านะก็เวลาใกล้จะนอนเนี่ยนะ รับประทานอาหารได้แล้วก็ตอนที่ ละศีลอดนี่นะครับหรือแม้กระทั่งตอนช่วง ซะโฮรเนี่ยนะฮะ
อืม
เขาก็แนะนำให้ ให้รับประทานโยเกิร์ต
อ๋อ
นะ
ครับ
เราก็ให้แนะนำให้รับประทานโยเกิร์ตนะครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ยนะและอีกอันหนึ่งที่เขาแนะนำเนี่ยก็คือเรื่องของสมูทตี้อันนี้เป็นพวกอินเดียใต้
ครับ
นะพวกเอเชียใต้เนี่ยแนะนำให้ทานสมูทตี้
สมูทตี้
แบบที่อินเดีย
ครับ
นะนมเปรี้ยวอ่ะนมเปรี้ยวนะครับแล้วก็หวานหวานเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เราได้น้ำตาลเนี่ย
ครับ
นะไปมากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้น
คาร์โบไฮเดรต อืม
เรื่องของข้อแนะนำต่างๆเหล่านี้ก็เป็นประโยชน์
ครับ
นะเป็นประโยชน์นะ ก็อยากจะบอกไว้โดยสรุปนะครับว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติเราต้องการที่จะถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั้นเนี่ย นะฮะข้อแนะนำอันแรกเลยเนี่ยก็บอกว่า เรามีข้ออนุโลมอยู่ให้ใช้ประโยชน์
ตรวจได้
ให้ใช้ประโยชน์นะบางคนเนี่ยจะเดินทางไกลหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยให้เราละหมาดย่อได้ ให้เรางดเว้นการถือศีลอดได้อะไรต่ออะไรเนี่ยแต่ว่าเวลาพวกเราอยู่ในรอมฎอนเนี่ยบางทีเสียดายนะ
ครับ ครับอยากจะเก็บเกี่ยวให้ได้มากที่สุด
นะเราก็เราก็อยากจะเออเราก็อยากจะถือศีลอดเพราะนั้นคนกรณีของคนหญิงตั้งครรภ์
อืม
หรือว่าหญิงให้นมบุตรเนี่ยก็จะมีประเด็นเดียวกัน
ครับผม
นะครับ สิ่งที่เขาอยากจะ แนะนำเลยก็คือเรื่องของการดื่มน้ำ
ครับ
นะดื่มน้ำนะครับหรือว่า
ดื่มน้ำดื่มนม
รับประทานอะไรน้ำหวานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ย
ครับ
สดชื่นนะเพราะการถือศีลอดนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องการทรมานร่างกาย
ใช่ครับ
นะเดี๋ยวนี้เขาถือศีลอดกันเยอะแยะเลยที่เราเรียกกันว่า
แย่
ไอ เอฟอ่ะไอเอฟ
Fasting ครับผม
นะฮะ Intermittent
อืม
Fasting
ครับ
การ อดอาหารในระยะเวลาสั้นๆแล้วไม่ต่อเนื่อง
ครับผม
นะเวลาเราอดอาหารในเดือนรอมฎอนเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นการ อดอาหารแบบไม่ต่อเนื่องเพราะว่าเราหยุด
ไอเอฟ ครับเพราะว่าเรามีช่วงเวลาหยุดช่วงเวลาทาน
หยุดหยุดแล้วก็ไปเริ่มใหม่วันหนึ่งแล้วก็หยุดแล้วก็เริ่มใหม่ลักษณะแบบนี้เราเรียก
ครับผม
ไอ เอฟ
ครับผม
นะแล้วก็ในที่สุดแล้วมันก็กลายไปเป็นแฟชั่น
ครับ
นะฮะที่ทุกคนเนี่ย
เรื่องของคน หันมา
ถือปฏิบัตินะครับแล้วก็สุขภาพดีขึ้น
ครับผม
นะ
ได้ครับอาจารย์แล้วอีกคำถามนะครับแล้วสมมุติถ้าเกิดหญิงที่ให้นมบุตรนะครับแล้วถือศีลอดเนี่ยแล้วมันจะส่งผลต่อคุณค่าทางโภชนาการในน้ำนมที่บุตรจะได้รับไหมครับอาจารย์
อ่าโอเคครับคำถามดีครับ
อืม
จริงๆแล้วนี่ คุณแม่เนี่ยจำเป็นที่จะต้องได้รับอาหาร
ที่ครบ
ที่ครบถ้วนบริบูรณ์นะครับแล้วก็ อัลลอฮ์เนี่ยสร้างมนุษย์ขึ้นมาอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ว่าเราจะขาดอาหารแค่ไหนนะครับนะฮะ
ครับ
ร่างกายเราเนี่ยเก็บทุกอย่างให้ลูก เก็บให้ลูก ดังนั้น เรื่องที่จะขาดอาหารน้ำนมเนี่ยจะขาดเนี่ยนะครับนะไม่ไม่ต้องห่วงนะจริงๆแล้วเนี่ยน้ำนมเนี่ย ประเด็นเนี่ยเวลากรณีที่มันมีปริมาตรค่อนข้างน้อยนี่นะครับปรากฏว่าสารอาหารมันมันแน่น
อืม ครับ
มันแน่นอยู่ในน้ำนมที่ปริมาตรค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นก็ก็เลยแนะนำให้ให้เราดื่มน้ำ
อืม
นะเพื่อที่จะทำให้ปริมาตรของน้ำนมเราเนี่ย
ครับ
มันไม่ขาด
ครับผมเท่ากับก็คือไม่มีก็คือไม่มีผลคุณค่าทางโภชนาการก็คือจะจะจะได้ปกติ
นะ ต้อง อ่า จริงๆแล้วมันก็กลับไปเป็นปกตินะไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะครับ
ครับผม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องห่วงว่า เวลาเดือนรอมฎอนเนี่ยสำหรับแม่ที่
ที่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 จะถือศีลอ่าอ่านึกออก
ที่อดอาหาร แม่ที่อดอาหารเนี่ยลูกไม่ขาด
ครับผม
นะครับขณะเดียวกันเนี่ยตัวแม่เองก็ไม่ขาด
ครับผม
นะถ้าสมมติว่าเขาสามารถที่จะ ถือศีลอดได้อย่างถูกต้องแล้วก็เป็นไปตามที่เราแนะนำนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็กลับมาที่เรื่องของข้ออนุโลมของอิสลาม
ครับผม มาที่ อนุโลม โอเคครับ
นะบางทีอิสลามเนี่ยอนุโลมไว้ก็อยากให้เราใช้ประโยชน์นะครับนะ
ได้ครับ โอเคครับ ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าได้รับประโยชน์มากๆเลยครับแม่ๆน่าจะได้รับประโยชน์จากในประเด็นนี้นะครับก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์วินัยที่ได้มาให้ความรู้พวกเราเกี่ยวกับเรื่องของการให้นมบุตรและการถือศีลอดของคุณแม่นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับช่วง Dr.Winai Exclusive ก็ได้ขอลาไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ฮาลาล Science Competition เป็นเวทีเวทีหนึ่งที่จะพัฒนาศักยภาพบุคลากร พัฒนาศักยภาพเด็กนักเรียนในส่วนของการสร้างนักวิทยาศาสตร์และนักนวัตกรให้สอดคล้องกับแผนการศึกษาในประเทศไทยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับเดือนรอมฎอนอันประเสริฐ กับผมฟักรุดดีนตะปะตุ เป็นเจ้าหน้าที่บริการวิทยาศาสตร์ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสำนักงานปัตตานีซึ่งในวันนี้ผมจะมา พูดในเรื่องของการสร้างระบบนิเวศการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นวัตกรรมฮาลาลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อมุ่งพัฒนานักเรียนให้เป็นนวัตกรและนักวิทยาศาสตร์ฮาลาล เพื่อพัฒนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับผม ซึ่งแนวคิดในส่วนของการดำเนินการใช้วิทยาศาสตร์และนวัตกรรมฮาลาลในการดำเนินการทำงานซึ่งแนวคิดการพัฒนางานทางด้านวิทยาศาสตร์ฮาลาล ซึ่งในอายะห์อัลกุรอานได้กล่าวไว้ว่ามัจมะอัลบะฮรัยน์ซึ่งอัลมารฮูมดอกเตอร์สุรินทร์พิศวรรณเปรียบเทียบว่าวิทยาศาสตร์ฮาลาลเป็นเสมือน สายธารแห่งความรู้ คือศาสนาร่วมกับวิทยาศาสตร์ สองสายธารมาบรรจบกัน เป็นการบูรณาการระหว่างศาสนาก็คือฮาลาลกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการดำเนินการเพื่อพัฒนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในส่วนของท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วินัยดะฮลันได้กล่าวไว้ว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนวัตกรรมฮาลาลเนี่ยหมายถึงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ไม่ขัดแย้งต่อหลักการศาสนาอิสลาม ถือว่าเป็นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมฮาลาลได้ทั้งหมดในส่วนของการดำเนินงาน ให้สอดคล้องกับ เป้าหมาย ของ ยู เอ็น ให้สอดคล้องกับนโยบายของประเทศไทย เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน ส่งผลให้ความเหลื่อมล้ำทางด้านคุณภาพชีวิตของประชาชนของประชากรเป็นอย่างมากองค์กรสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ได้พัฒนาได้กำหนด การพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี ในปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม สอดคล้องกับนโยบายของประเทศไทยที่ได้ออกนโยบายการพัฒนาประเทศกำหนดวิสัยทัศน์ Thailand สี่จุดศูนย์ มุ่งพัฒนาสู่เศรษฐกิจฐานนวัตกรรม ซึ่งสอดคล้องกับการดำเนินงานของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลที่พยายามที่จะพัฒนาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมฮาลาล ให้สอดคล้องกับนโยบายของประเทศไทย กระทรวงศึกษาธิการเองได้ออกนโยบายได้ออกแผนงานการศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายการพัฒนาประเทศและสร้างเวทีผู้สอนให้มีความรู้การจัดการ ทักษะ เชิงนวัตกรรมให้กับเยาวชนให้กับเด็กนักเรียนโดยมีแผนการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ด้านการผลิตโดยทำให้เกิดแนวคิดระบบนิเวศ นวัตกรรมการเรียนรู้ถูกนำเสนอขึ้นมาเป็นกลยุทธ์กลยุทธ์หนึ่งในการปรับปรุงการศึกษาที่จำเป็นจนเกิดเป็นจักรวาลการเรียนรู้ที่เรียกว่าระบบนิเวศนวัตกรรมการเรียนรู้ ซึ่งเราเองศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลสำนักงานปัตตานีได้เอาแผนงานนี้มาบูรณาการในการทำงานให้สอดคล้องกับนโยบายของ Thailand สี่จุดศูนย์ ให้สอดคล้องกับนโยบายของแผนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยให้เกิดระบบนิเวศการเรียนรู้นวัตกรรมโดยบูรณาการกับหลักการฮาลาลด้วย ในส่วนของ กระบวนการต่างๆ กระบวนการทางด้านวิทยาศาสตร์ กระบวนการทางด้านผลิตนวัตกรต่างๆ เราเองก็ได้มีหลักสูตร หลักสูตรที่ การพัฒนานวัตกรรม การพัฒนาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีฮาลาล ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดย ใช้หลักสูตร Halal Science and Innovation Camp ซึ่งในส่วนของกระบวนการต่างๆ หลักสูตรในหลักสูตรมีรายวิชาที่ให้ความรู้เกี่ยวกับความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ฮาลาล Halal Science Literacy วิทยาศาสตร์และนวัตกรรมในโลกอิสลาม กระบวนการทางด้านวิทยาศาสตร์ Scientific Method การคิดเชิงออกแบบ Design Thinking กระบวนการ Incubation Coaching Lean Canvas และเทคนิคกระบวนการนำเสนอนำเสนอของงาน หรือกระบวนการ Pitching ต่างๆ ซึ่งในส่วนของ เป็นเป็นหลักสูตรหนึ่งที่บูรณาการระหว่างองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และนวัตกรรม ร่วมกับ กระบวนการทางด้านศาสนากระบวนการทางด้านฮาลาลมา โดยทุกปีศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลสำนักงานปัตตานีได้จัดกิจกรรมเพื่อเป็นเวทีให้กับเด็กนักเรียนในการเปิดประกวดโครงงานนวัตกรรม เปิดประกวดโครงงานทางด้าน วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนวัตกรรมฮาลาล ได้ชื่อว่า Halal Science Competition and Innovation Camp ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเองก็ได้จัดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน โดยได้รับความสนใจจากโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็เราจะมีการจัดทุกๆปี โดยมีการจัดระดับพื้นที่ระดับภูมิภาค และก็ระดับประเทศ และอนาคตเราจะมีการจัดระดับนานาชาติ โดยปีล่าสุดเรามีการจัดกิจกรรม Halal Science Competition and Healthcare Innovation Camp ระดับประเทศ โดยมีทีมที่เข้ารับสมัคร เข้าร่วมโครงการเข้าร่วมกิจกรรม Halal Science Competition ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าทีม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าโรงเรียนที่ให้ความสนใจในเรื่องของการเข้าร่วมกิจกรรม Halal Science Competition ซึ่งเป็นเวทีเวทีหนึ่งที่จะพัฒนาศักยภาพบุคลากร พัฒนาศักยภาพเด็กนักเรียนในส่วนของการสร้างเด็กให้เป็นนักวิทยาศาสตร์และนักนวัตกรให้สอดคล้องกับแผนการศึกษาในในในประเทศไทย ปีนี้เองเราก็มีการจัด Halal Science Competition ซึ่งในช่วงมกราเรามีการเปิดประชาสัมพันธ์ แล้วก็รับสมัครโครงงาน แล้วก็จะมี step ถัดไปเป็น step การอบรม การให้ความรู้ แล้วก็ step การ coaching step การ pitching ต่างๆ จนถึง step การประกวดระดับภูมิภาค และก็ระดับประเทศ ซึ่งในปีนี้เองเราก็จัด Halal Science Competition ผมขอฝากให้กับท่านผู้ชมที่สนใจหรือคุณครูที่ชมอยู่ เด็กนักเรียนที่ชมอยู่มีความสนใจที่จะเข้ากิจกรรม Halal Science Competition ในในครั้งนี้เราจะมีการประชาสัมพันธ์ในเพจของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาล มีการประชาสัมพันธ์ในเพจของ Halal Science Competition โดยเราจะมีการเปิดรับสมัคร แล้วก็ step ถัดไปมีการคัดเลือกเข้าอบรม Incubation แล้วก็ Coaching จนถึงในส่วนของการประกวดระดับประเทศระดับ Final Pitching ในส่วนของปีนี้เราจะมีหลักสูตรที่เราจะบ่มเพาะเรื่องของธุรกิจเข้ามาด้วย บ่มเพาะเรื่องของ บี เอ็ม ซี บี เอ็ม ซี เข้ามาด้วยในส่วนของหลักสูตรในหลักสูตรการจัดประกวดโครงงานนวัตกรรม ซึ่งทางศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเองไม่ได้จำกัดว่าเด็กนักเรียนหรือโรงเรียนที่จะเข้าร่วมโครงการเป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนา หรือว่าเป็นเด็กที่เป็นมุสลิมอย่างเดียว ก็คือเด็กที่ทั่วไปเด็กที่ไม่ใช่มุสลิม โรงเรียนเอกชนโรงเรียนรัฐโรงเรียนที่ไม่ใช่โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาทั่วไปก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการได้ เพราะว่าในส่วนของโครงการเองเราเปิดกว้างในส่วนของวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมฮาลาลอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องในส่วนของฮาลาลที่ไม่ขัดแย้งต่อหลักศาสนาอิสลาม ในส่วนของฮาลาลเนี่ยโครงงานนวัตกรรมก็จะมีโครงงานทั้งสุขภาพสิ่งประดิษฐ์และก็มัลติมีเดีย ในส่วนของโครงงานต่างๆที่จะเข้ามาประกวดเนี่ยเป็นโครงงานที่ เน้นในเรื่องของเวทีของนวัตกรรมและก็เวทีของวิทยาศาสตร์ฮาลาลในส่วนน้องๆที่เข้าร่วมโครงการ Halal Science Competition and Innovation Camp มีความคาดหวังว่า น้องๆสามารถพัฒนาศักยภาพตัวเองในเรื่องของการเป็นนักวิทยาศาสตร์และนักนวัตกรน้อยทางด้านในเรื่องของกระบวนการทางด้านวิทยาศาสตร์กระบวนการทางด้าน พื้นฐานของการเป็นสตาร์ทอัพเป็นนวัตกรเป็นนวัตกรน้อยที่จะนำไปสู่การพัฒนาสิ่งประดิษฐ์เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจในในฐานเศรษฐกิจนวัตกรรม value base ของประเทศไทยและก็รวมถึงของเศรษฐกิจฮาลาล economy ในลำดับถัดไปสุดท้ายนี้ก็ให้ทุกท่านมีความสุข มีความบารักัตอามาลอิบาดัตถูกตอบรับในเดือนรอมฎอนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ต่อไปนะฮะ โมพิงครับผมนวัตกรรมช่วยเหลือผู้พิการทางสายตา เพื่อวิถีฮาลาลแบบใหม่ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสองช่วงรายการที่เราได้นำเสนอไปผมเชื่อว่าการปลูกฝังในเรื่องของการเรียนการสอนทางด้านวิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ยควรเริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ท่านผู้ชมคะ รอมฎอนเป็นเดือนแห่งการอบรมจิตใจ เพราะจะไม่ทำสิ่งไร้สาระ จะทำอะไรต้องระมัดระวังทุกการกระทำและคำพูด มิเช่นนั้นก็จะเป็นการถือศีลอดที่ได้แค่เพียงการอดอาหารเท่านั้น รวมทั้งจะได้รับรู้ความยากลำบากของคนที่ยากไร้ด้วย
คุณผู้ชมครับรายการวิถีรอมฎอนปีเก้านะครับยังคงออกอากาศทุกวันครับตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าอย่าลืมนะครับตื่นมาทานข้าวซะฮูรแล้วเนี่ยสามารถติดตามรับชมรายการวิถีรอมฎอนของเราครับ
เอาละค่ะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะกลับมาพบกับเราได้ใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้ค่ะเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีคะ
สวัสดีค่รับ